สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวว่าวนะครับ วันนี้วันที่หกวันอาทิตย์ที่หกนะครับ เราจะมา test ว่าว พอตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นของช่างบัตรนะครับอ่าส่งต่อให้นั่นแหลมเอาไป ช่วยกันศึกษานะครับ ติดตามว่าจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะครับ เทคแรกเลยครับ รอบแรกยังไม่ผ่านเลยครับผม ว่าวเบาหัวสายหนักมาก เดี๋ยวแก้ไขครับผม ติดตามครับ ติดตามครับผมเทคสองครับผม ใส่สนูให้มันหนักกว่าเดิมนะครับ ดูว่าจะเอาอยู่ไหม โอเคครับผม รอบที่สามตอนนี้ผ่านแล้วครับ แก้ปรับเขานิดหน่อยนะครับ ปรับเอียง ตอนนี้เปี้ยมากเลยครับตอนนี้ ขึ้นสวยมากครับ ลายสวยงามมาก ว่าวช่างบัตรนะครับว่าวช่างบัตรบันค่ายนะครับ สนใจก็ทักได้นะครับ ทักมาตาม ช่องนี้ได้เลยนะครับ สั่งได้ จะ ให้ผมทำหรือว่าให้นบัตรทำช่างแสน มีหลายช่างครับในช่องในกลุ่มกันนี้ครับกลุ่มอนุรักษ์อนุรักษ์ว่าวระยองนะครับ มีจุฬาว่าวสองห้อง ว่าวนกก็มีนะครับ ช่างป่องว่าวนก ว่าวเวียดนามก็ทำได้นะครับ สนใจ ทักมาได้เลยครับผม เดี๋ยวต่อไปจะลองเอาตัวของผมเทสดูครับว่าวกันลานเป็นครับ ครั้งแรก ตอนนี้เป็นการลานนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบหกเซนติเมตรนะครับ งานพัดลม ลานทั้งตัวนะครับตัวนี้ สวยงามมากครับ โอเคเดี๋ยวมาติดตามจุฬาของผมนะครับว่าขึ้นหรือเปล่า ครับตอนนี้ก็ติดลมแล้ว อยู่แล้วครับตัวนี้ อีแหลนะครับ อีแหลมีลายนะครับนี่ครับ เทคเดียวนะครับตัวนี้ ก็ปีกค่อนข้างอ่อนนะครับแต่ว่าก็ ก็พอได้อยู่นะครับไม้ไม้ลานก้านลาน ลมแรงนี้เขาไม่กลัวอยู่แล้ว แต่ว่าก็มีอาการ ปีกค่อนข้างจะอ่อนนิดนึง แต่ว่าก็ถือว่าได้นะครับเพราะว่าลมแรงมากครับถ้าเกิดลมเบากว่านี้ก็จะมีปัญหาครับ ว่าโอเคเลยนะครับเทคเดียวเลยตัวนี้ ไม่ได้แก้อะไรเลยครับ เป็นมัดอก บนล่างนะครับไม่ใช่มัดแบบรอยแบบวีแบบวายนะครับ ตัวนี้ ถือว่า สำเร็จนะครับตัวนี้ เทคเดียวขึ้นเลย วันนี้มากันหลายคนอยู่นะครับช่างแสน ช่างบัตร น้าแหลม แล้วก็เพื่อนๆมาเที่ยว วันนี้มีปิกนิกนะครับ ที่ริมทะเล ทำกับกุ้งกับข้าวกินกันวันนี้มีผัดเผ็ดปลาไหล จะรีวิวให้ดูด้วยนะครับ โอเคครับ ช่วงเบรกก็ทำผัดเผ็ดปลาไหลกับต้มเป็ดปลาไหลนะครับ มากินที่ริมทะเลเลยนะครับเนี่ยมาถือว่าเป็นการปิกนิกเลยนะครับเนี่ย ของ เตรียมมาพร้อม นี่ครับ ก็ยังมีว่าวอยู่ อีก เยอะอยู่ครับจะปล่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ หนึ่งตัว ว่าวนกสองตัว จุฬาตัวใหม่สาม สองห้อง สี่ ชมพูห้าเจ้าแดงหก สองห้องโอ้ยไกลเจ็ด จิลลี่แปด ตอนนี้มีแปดตัวครับ เอ๊ะ โอ้นุ่นครับของแม่บัตรส้ม จุฬาไอ้สองห้องตัวส้มเลยครับเก้าตัวครับตอนนี้ครับ เรามีเชฟไปด้วยครับวันนี้ อร่อยแน่นอนครับ ครับตอนนี้ ก็เป็นเวลา สี่โมงสี่สิบห้าแล้วครับ ปล่อยมาตั้งแต่ห้าโมงเช้า ครับตอนนี้ว่าวเพียบเลยนะครับ ทั้งหมด มี กี่ตัวครับเนี่ยหนึ่งสอง หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบตัวสิบเอ็ดตัว สิบเอ็ดตัวครับ สำหรับที่ว่าวใหม่นะครับ เทคเดียวเลยนะครับ ตัวนี้ ถือว่าสำเร็จเลยครับตัวนี้ครับ นี่ครับลวดลาย ส่วน เจ้าจุฬาของนบัตรทำให้นั่นแหลม มัน หมุนควงลงนะครับแล้วก็ทำให้หัวมันหักไปก็เลยเก็บไปแล้ว โอเคครับสำหรับ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับมาทำปิกนิกกันมา ข้างทะเลนะครับ ทำคั่วปลาไหลต้มปลาไหล กินกัน แล้วก็ปล่อยว่าวครับ นี่ครับบรรยากาศ ก็เต็มท้องฟ้าครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับยังมีว่าวยังไม่ได้ ติดอยู่สองตัวเดี๋ยวก็จะติดแล้วก็จะมา วิ่งให้ พี่น้องได้รับชมนะครับ สำหรับ วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมบ๊ายบายขอบคุณครับ